สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราขอพาทุกท่านออกเดินทางไปสำรวจเสน่ห์ของศิลปะและวัฒนธรรม ที่ซ่อนตัวอยู่ในชุมชนเล็กๆแห่งหนึ่ง ริมทางรถไฟในเขตจอมทอง ที่นี่อาจไม่ได้อยู่ในแผนที่ของนักท่องเที่ยวมากนัก แต่กลับเต็มไปด้วยเรื่องราวที่ถูกถักทอขึ้นมาจากผู้คนรุ่นแล้วรุ่นเล่า และที่นี่คือ ชุมชนวัดสิงห์นั่นเองค่ะ
ที่ จะมีพิธีไหว้ครูปีที่ยี่สิบสี่เนี่ย ครับ สิบกว่าปีไม่ได้ไหว้ก่อนด้วยนะครับสิบกว่าปีที่ตั้งคณะมา
กระตั้วแทงเสือนี่มีประวัติความเป็นมายังไงบ้างคะ
ก็กระตั้วแทงเสือครับเป็นศิลปะประยุกต์ ระหว่างโขนลิเกและมโนรานะครับนิยมแสดงมากในฝั่งธนบุรี ก็หลายคณะก็เป็นลูกศิษย์ของเราครั้งหนึ่งเคยแสดงต่อหน้าพระพักตร์มาแล้วนะครับ
แล้วที่มาของกระตั้วแทงเสือมาจากอะไรคะ
ก็เดิมทีเนี่ยจะมี เขาเรียกมีโครงเรื่องมาจากกระตั้วแทงควาย ซึ่งมีบันทึกอยู่ในจดหมายเหตุกรุงศรีอยุธยา ชาวฝั่งธนบุรีนำมาดัดแปลง เป็นกระตั้วแทงเสือ นะครับคาดว่าน่าจะเป็นคำคนก็จะถามคำว่ากระตั้วเนี่ยแปลว่าอะไรคำถามนี้เลยนะครับในที่ผมสัมผัสมาเนี่ยคาดว่าจะเป็นเสียงนายพรานนะครับต้อนเสือต้อนควายต้อนช้าง นะครับแล้วก็เสียงเพี้ยนมาเป็นคำว่ากระตั้ว
แล้วพิธีครอบครัวค่ะแบบมาจากอะไรคะ
เริ่มเดิมทีก็ การแสดงนี่ก็จะมีการประสิทธิ์ประสาทนะครับวิชาจากครูบาอาจารย์จากรุ่นต่อรุ่น บางอย่างเราก็ใช้ อุปกรณ์ที่เป็นทางด้านของมีคมก็มี นะครับเป็นอุปกรณ์ทางด้านที่ต้องครอบหัวครอบเศียรก็พิธีการก็จะมีช่วงเช้า เราจะมีการเปิดศาลนะครับเชิญเทพอ่านองค์การศาลชุมนุมเทวดานะครับเสร็จแล้วช่วงบ่ายเวลาสักบ่ายสามโมงก็จะมีพิธีการครอบเศียรนะครับเรียกขวัญเรียกกำลังใจให้กับลูกศิษย์หรือว่าถ้าน้องๆยุคใหม่ก็จะรู้จักคำว่ารับขันพิธีการรับขันประมาณนี้
มาเป็นศิษย์ของกระตั้วแทงเสือได้ยังไงคะ
เอ่อส่วนตัวนะคะ เป็นลูกสาวเจ้าของคณะ เราก็เล่นมาตั้งแต่สี่ขวบจนตอนนี้เรายี่สิบแปดแล้ว เล่นมาตั้งแต่แรก ๆ เลย ก็คือว่าพ่อเราเป็นเจ้าของคณะรุ่นแรก เราก็ยังไม่ได้ถือว่าเป็นสืบทอดอะไรหรอก เพราะว่าตอนนี้เขาก็ยังเล่นกันอยู่ ก็ยังคงเล่นไปเรื่อยๆ
เช็ค one two สมัยตอนนั้นนะเราอายุสิบสี่ สิบสามเนี่ย โอเวอร์วุฒิภาวะเราไม่มี
ใช่ใช่
เวลาเราไปยืมคณะนู้นก็พี่ครับยืมหัวเสือสี่หัวสองร้อย ไปยืมคณะนู้นอีกพี่ครับยืมชุดบ้องชุดเด็กหนึ่งร้อย
อ่า
พี่ครับไปยืมชุดหมีเข้ามาอีกหนึ่งร้อย
มัดรวม
รวมกันหกร้อย เข้ามาห้า
อ่า
และในตัวก็ไม่มีตังค์
ขาดขาด
ก็เอาเหล้าไหว้ครูเนี่ย ไปจ่ายเขา
อ่า
ทุกวันนี้ผมเริ่มต้นที่หนึ่งหมื่นบาทนะครับตบมือดังๆตบมือดังๆนะครับ คำว่าหนึ่งหมื่นบาทตรงนี้ เป็นการเริ่มต้นแล้วมีผมคณะเดียวด้วยที่รับหนึ่งหมื่นบาท ทั้งทั่วประเทศไทยมีอยู่สามสิบกว่าคณะทุกคณะจะรับอยู่ประมาณสักห้าหกพัน คำว่าหนึ่งหมื่นบาทค่าเงินมันต่ำนะครับเดี๋ยวนี้ค่าใช้จ่ายค่าครองชีพมันสูงเราไปกันที่ยี่สิบกว่าคนเรียกรถพันหนึ่งพันห้าแบ่งกันแล้วคนไม่ถึงสองสามร้อย บางทีแต่งหน้าเป็นสามสี่ชั่วโมงค่าซักชุดสองวันสามวันสามสิบกว่าชีวิตบางงาน นะครับอย่างงานไหว้ครูเนี่ย หลายคณะที่มาไม่รับค่าพาหนะมากันทีสี่สิบห้าสิบคน
เต็มใจมาช่วย
ทุกคนเป็นเลือดศิลปิน
ครับผมลูกแก่
นะครับ ผมพยายามจะวางมาตรฐาน
ครับ
หมายถึงว่าถ้าวันนี้เราไม่อยู่วันข้างหน้าวงการมาเดินต่อไปได้ก็จะมีคนว่าเอ้ยแต่ตัวเขาจ้างกันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้
ใช่ครับ
ไปเรื่อยๆเริ่มมาจากรับห้าร้อยบาทนะครับนี่ห้าร้อยบาท
เป็นมาตรฐาน
การแสดงเมื่อสักครู่นี้คืออะไรเหรอคะ
คือการแสดงสิงโตครับเป็นสิงโตภาคพื้นจะเป็นการแสดงสิงโตกินเหล้าครับ ก็ถ้าจะมีอีกก็จะมีสิงโตกินส้มกินเหล้าเป็นแล้วแต่เจ้าภาพเขาจะจ้างครับแต่ละอย่างมันมี ความแตกต่างกันคือมันก็เป็นส้มก็เป็นเหมือนก็เป็นของที่เป็นสิริมงคลของชาวจีนเขา ก็จะเอามาเป็นพวกของไม้ที่มันเป็นมงคลอะไรอย่างเงี้ยครับจะเอามาเล่นกับสิงโต ก็ชอบครับชอบมันเป็นการแสดงครับก็คือ การแสดงแต่ละอย่างมันก็จะค่อยๆสูญหายไปแล้วเราก็อยากอนุรักษ์ให้มันอยู่ไปนานๆ ก็สืบสานต่อครับผมก็ พูดได้เลยว่าก็สอนน้องๆมาในประมาณหนึ่งในช่วงหลังๆนี้ก็อยากให้มันมีต่อๆไปเรื่อยๆครับมันเป็นของที่อยู่ของคนไทยอยู่แล้วอยากให้อนุรักษ์กันไว้
วันนี้พวกเราจะพาทุกท่านไปรับชมเบื้องหลังการแสดงที่เต็มไปด้วยสีสันและพลัง ช่วงเวลาแห่งการเตรียมตัวของน้องๆ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกาย การเตรียมอุปกรณ์หรือการฟิตร่างกาย แต่สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นตรงนี้ไม่ใช่แค่การเตรียมตัวธรรมดานะคะ นี่คือการสืบทอดศิลปะการแสดง ความภาคภูมิใจที่ถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น และกำลังจะถูกถ่ายทอดอีกครั้งบนเวทีของงานประจำปีวัดสิงห์ในปีนี้ค่ะ ซึ่งตอนนี้ผู้ชมก็มานั่งรอกันเต็มเลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ น้องๆจากคณะมังกรเก้าเซียนโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์ก็ได้มาร่วมแสดงงานประจำปีเป็นปีแรกเลยค่ะ
พวกเรามาแสดงกระตั้วแทงเสือได้ยังไงเหรอคะ
คือพอดีบ้านผมเป็นศิลปินตั้งแต่เกิดครับ แล้วคือสืบรุ่นตั้งแต่รุ่นขึ้นมาครับ ผมก็เป็นรุ่นโกบ้องรุ่นที่ เจ็ดนี่แหละครับ เป็นการแสดงของพื้นบ้านเราครับ คือแรกๆเราแบบคิดว่าเราเหนื่อยแน่ แต่เวลาเราเล่นจริง เราจะคิดไปอีกแบบนะครับ ว่ามันไม่เหนื่อยจริงๆ ชอบชอบแบบใจรักเลยครับ
ใจต้องรักจริง ๆ ถึงจะชอบ
นอกจากศิลปะและการแสดงที่นี่ยังมีกระยาสารทน้ำอ้อย ขนมโบราณที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน วันนี้พวกเราก็มาช่วยคุณย่ากวนกระยาสารทกันด้วยค่ะ
ย่าชื่อสุขใสบัวเพชรชื่อเล่นนะชื่อใส ใครๆเขาจะเรียกป้าใสกันทั้งนั้นแถวเนี้ย
แล้วคุณยายเริ่มทำขนมกระยาสารทมานานหรือยังคะ
นานมากนะตั้งแต่เด็กๆรู้สึกว่าจะเป็น ประมาณสิบขวบอะ
ได้ข่าวว่ากระยาสารทของคุณยายเนี่ยได้เป็นถึงของดีของเขตจอมทองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะยายภาคภูมิใจมากเลยนะเนี่ยเขตเขาให้เลยเขาชิมมาแล้วก็ถามว่ากายศาสตร์นี้มาจากไหน นะท่านประธานเขาก็เลยบอกว่าเอามาที่ชุมชนเขา เขาก็มาตามเลยนะ ตามยายเลยไปให้ไปจดทะเบียนว่าเป็นของดีเขตจอมทอง
และที่นี่คือวัดสิงห์ เป็นวัดโบราณในเขตจอมทองที่มีประวัติความเป็นมายาวนาน ตั้งอยู่ริมคลองสนามชัย ด้านหลังสถานีรถไฟวัดสิงห์ ซึ่งมีจิตรกรรมฝาผนังที่สวยงาม และยังเป็นที่พักพิงใจของผู้คนในชุมชนอีกด้วยนะคะ และสุดท้ายนี้พวกเราดีใจมาก ๆ ที่ได้ถ่ายทอดศิลปะและวัฒนธรรม ของชุมชนเล็ก ๆ ริมทางรถไฟ ใกล้กับโรงเรียนของพวกเรา และได้เห็นรอยยิ้มของผู้คนที่ยังคงรักษาประเพณีนี้ไว้ พวกเราขอเชิญชวนทุกคนมาสัมผัสวิถีชีวิตที่น่าจดจำที่ชุมชนวัดสิงห์ค่ะ